ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
มันว่าอะไร
ครับปู่
ดวงคนมาบ่คือกันนะลูกเนาะเพราะฉะนั้น ลูกหลานจงจำไว้แล้วลูกเด้อคอยคือคอยสั่งสะสมสั่งบุญไปเชื่อว่าเล็กละหน่อยไป คือให้เห็นผลงานดูจังคือเนาะ
ครับ
ด้วยใจอันเป็นกุศลของลูกของหลานอยากคือจะสั่งสะบุญพ่อมึงจะคนใจบุญนะ มือคนใจบุญเพื่อจะกับมือทุกข์ใจ คนใจบาปเพื่อจะกับเป็นทุกข์มานะเขาเอ่ยว่าคนบาปแล้วลูกเด้อ คนบุญเฮ็ดบุญแล้วมีความทุกข์ ฝากมือความทุกข์ร้ายนะ กับเป็นคนบาป คิดบ่ดีทำบ่ดี เฮ็ดจังไรกับเป็นทุกข์มันก็เลยเป็นบาปเข้าใจบ่ลูกบาปก็อยู่ในใจเขานั่นน่ะ บ่แสดงออกมาได้เก็บกดไว้ในใจมันก็เลยเป็นทุกข์ร้ายจนคือระเบิด เพราะว่าความทุกข์มันก็เป็นบาปจังซั่นน่ะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานทุกผู้ทุกคนคือพ่อได้บอกได้สอนได้คือ ให้ได้คือได้สั่งให้หอยแข็งเขาไป บุญญาบารมีกับของมันบ่ถึงก็จะไปเครียดก้มอมไป แต่คำว่าเครียดเราก็คิดแบบเมาเนาะ
ครับปู่
เพราะว่ามันหนังมาแห้งแต่ว่า
ฝนตกปู่
ฝนโปรยปลายบ่
<laughs>
ครับปู่
เย็น
ว่าที่เรามาโปรยปลายแห้ง โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วว่ะฝนตกแห้งป่านช้างเคยตายแค่บ่า
การเสียตายได้อปู่
แต่ตั้งแต่ถือขาราได้บ่าฝนตกแห้งป่าน ตายแล้วตายแล้วบ่าหนึ่งทางผสมปูนไว้บ่า
โอ้ผสมปูนไว้แล้ว
ผสมไว้ก็เลยยืมไปก็มันคือราดบ่าค่ะ
โอ้ครับผม
โอ้ยตายแล้วบ่าหนึ่งกำแพงวัดบ่า
เออ
ผมมาตกแข้งค่ะเนาะ
ครับ
อ๋อบ่ได้คืออีกอย่างนึง นั่นก็ว่าปวดตาดู
<laughs>
ดินก็ว่าคือแห้งฝนมาตกข้ามไปจังหวะว่าทางเถือเปียกหมดบ่ เรื่องเขาห้องกับว่าท่าน
ครับผม
มาแบบว่าได้ตั้งตัวมาฝนมือแล้วฮะถึงมาขึ้นหวังพ่อคนนั่นน่ะดิ
ครับปู่
ถ้าคืออะไรกับว่าหนักบ่ท่าเห็นว่าไปวิ่งแรงมากเลย
อืม
มาขั้นช่วงระยะเวลาฝนตกพอดี
ครับลอตเตอรี่ก็ได้
บ่เปียกเฉยแหม่ บ้านนี่กระโชกอีกเรื่องว่า
ครับปู่
ร่องไปยึบอันนี้ชายเกิดแล้วลืมเนาะ
ครับปู่
ชายคือมือเกิดจะมีรางวัลแล้วลูกเด้อ
ครับ
มีรางวัล ถ่ายมือเกิด จะมีรางวัลนะลูกนะ ให้ไปยึดไปจับเลย หรือพอคือว่าหาเกิดศูนย์กัน บาทนี้คือว่าเกิดลูกค่ะ มันมีหลายรางวัล
รางวัล
เข้าใจไหม
เข้าใจครับปู่
เพราะฉะนั้นลูกหลานไปยึดเก็บลูกข่ายแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
พอรางวัลที่หนึ่งอยากหูจักเลยอีหยังดูข่าวว่าสั่งรางวัลที่หนึ่ง อยากหูจักว่าอยู่ ขึ้นพ่ายมารางวัลที่หนึ่งบ่มือนะ
บ่มีแม่นบ่ปู่
บ่เห็นบ่เห็น แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งลูกข่ายหูจักว่ายืมว่ามือนะ
มีตัวใดปู่
มาแค่เอกหูจักว่า บ่หูจัก รางวัลที่หนึ่งวันที่16เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมีตัวไหน ออกมา มีแปดมีแปดเนาะ
มีแปดครับปู่
รางวัลที่หนึ่งมีแปดอยู่นะแล้ววะ ไม่แปดลูกค้าแล้ว มาหลังพวกนะ ลูกร้านที่มีคือจะรับหน้าของแล้วลูกเด้อ ว่ามันเป็นอย่างไรสมควรจะเอาตัวไหน แปดลูกข่ายมันตัวไหนเนาะแปดลูกข่ายมาอุมาอ่างกันว่าเดี๋ยวให้คุยกันเอาว่ามาใครจะสบายอะไรว่าไป อันนี้เอที จากอีนางแตงโมมาใช่ไหมฝากอีนางแตงโมชื่อว่าอัจฉริยาอัจฉริยาใช่ไหมลูกรวมมา ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ แล้วก็รวยอ่ะ ทางนี้ก็ร่วมบุญ ทางแตงโมใช่ไหมก็หลายผู้หลายคนนางสาลิกานางอังคณานางฟังอ่อนทิติชัยไพเราะนางจันสุดาหลายผู้หลายคนเราเด้อ หลายชื่อเสียงยังมาก ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ พอดู
FC เพิ่นมีโชคมีหมานกับ970ปู่เพิ่นรวม
บ้าง แค่เจ้าเก็บถุงกี่เรื่อง
ครับ
มักเก่งแท้ผู้ใดเป็นผู้บอกเรื่อง
ปู่ครับ
บ้า
ครับ
โอ้ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
สามตัวตรงๆไหมปู่
มันคือบอกเก่งอะไรบอกอีกก็ได้เรื่องหนึ่ง ถ้าเฮ็ดเพ้อเวอร์ก็คือบอกอีกก็ได้เรื่องเด้อ
ครับปู่
โอ้ยเอ็มซีมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานะลูกเนาะ
ครับปู่
ได้ร่วมพึ่งร่วมทางมา ได้โชคได้หมานักอีพอหนอกเก้าเจ็ดศูนย์นั่นละเราจะ ให้ลูกหลานมือถูกมือหลักมือถูกมือไม้ไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยได้วันที่16เด้อเด้อ
สาธุสาธุ
เฮงๆแล้วก็รวยรวย มันบ่ได้ร่างหรอกรถนั่นน่ะ
เว้ยล่างมันบ่ปู
มันไม่อาถรรพ์ตัวท่าน
โอ้ครับ
ไม่อยากค่ะ
มันเสียเวลา
ปู
บักเป็นเพราะว่าจะถึงไปร่างแดดลูกกับผม
กำลังมาอยู่นี่คือบ่ตกว่าซั่น
แม่นจ้ะปู
รถขี่มาทางตกหมดค่ะ
เมื่อเช้าแดดเมื่อเช้า เพราะหนีร่างว่าเอารถเป็นไปร่างแล้วเราพ้นฟาดมากๆเพราะเลยร่าง มามันอยู่ตรงโค้งกับขั้นเขาได้
บอก
รถเบนมันอยู่ตรงโค้งกับขั้น คือไปร่างย่างไปร่างบ่ได้
ฝนตกบ่มันปูโอ
ฝนตกร่างบ่ได้
้ เวลามันได้ฝนตกยามนั้น
คือเอาออกไปนั่งไม่ก็ออกก็ได้ก็คือฟังเสียงฝนดู มันคือร่างแบบจังไหนที่ร่างหลาว่าเขามือแดดคักว่าสารเอารถไปร่างเรียบร้อย
เงียบเลย
อีกมือ พอได้คือเก่านะลูกนะ
ครับปู
อันนี้ของอีนั่งการคือเก่าทำบุญทุกมือได้ยิ่ง
ครับปู
ถวายทุกวันทำทุกวันได้ไม่ได้ผู้ขาปฏิทินเจ้าอีพอเด้อ หอยแท้กันไปด้วยใจอันเป็นกุศลอยากคืออยากขังน้ำมากู้ แม่กู้ผ้าคือน้ำผู้ขากับหอยกับแท้ไป ขอให้ได้อยู่ได้กุศลหลายๆก็อีนั่งกันคือเด้อ หายมือโขกมือหลามือโขกมือหมาอายุวันรักสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยรวยมืออื้อไปแค่ตรงเรื่องน้ำกันแล้วยืมว่าผู้ใดก็ไดู้
ครับป
อ้าว
สาธุสาธุปู
อีนั่งหนักหน่อยจะมาถึงหก
ละอองดาว
ของละอองดาวอ่ะ
ค่ะปู
ของอีนางละอองดาวอารังถือนางละอองดาวเปิดออกมาก็คืออีนางแตงโม
ค่ะปูสะสมบุญจ้ะปู
อีนางแตงโมขอร่วมสะสมสร้างบุญของครอบครัวนะลูกเนาะ
ค่ะ
ให้มือโขกมือราบมือโขกมือมาใจก็อยากได้รถจักข้างข้างละหน่อยพ่อได้คือต่อต่อแล้วก็แต้แต้ไปพอ งวดนี้ประท่านโชคลาภให้ผู้ขาพ่อก็ยังบอกแล้วก็ยังว่าเก๊คือเก๊คือ
จ้ะปู
ขั้นอยากได้รถก็เก๊คือ
ค่ะ
บอกอีนังแตงโมแล้วนะคือเอากาวว่าเอาก็เร็วไป
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าคอยเบิร์คอยเบิร์คอยเบิร์ว่าคือว่าเสียเอง
ค่ะปู
เฮ้ยจังไรคอยกับเบิร์เอาได้หรืออีนังแตงโม
จ้ะ
ได้เลยอีนังแตงโมคือเก๊คือถือแล้วนะ
จ้ะปู
อืม
ว่ามันคือได้หลายเกิด หายคืนครับเป็นร่างหลักป้า ว่าหายบ่ได้บอกว่าถือว่าได้คือรถ นะแล้วแต่ใจนะลูกเนาะ
ค่ะปู
ได้ก็หรอกอีนั่งแตงโมเดี๋ยวพอหายแล้ว
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยนะลูกนะ
สาธุลูกค่ะปู
อันนี้ของอีนางนั่งน้อยพ่อว่าได้หรอกลูกจะไม่ว่า
เฮ็ดนำ
ครับแต่ว่าเป็นบอก คือมอเตอร์ไซค์หรือห่างหลังมอเตอร์ไซค์เดินหรือห่างหลัง ของอึ้งนั่งหนักว่าคือไปยังขอถาม นั่งเป่าก็มีก็ได้ตัวไปอึ้งหนังเนาะ ไปใช้ก็ได้หรอกเป่าพ่ออึ้ง อึ้งนั่งหนักว่า
ลาก่อนนะ
เอาให้มือโฉกมือหลักมือโฉก
ปู่ลาก่อนนะครับ
ไปลูกให้มือโฉกมือราบนะลูกนะเราว่าฝนตกข้ามเด้อกับมองแห้งบ่าย
ครับผม
อัดคลิปอยู่ครับอัดคลิป
โอ้โห ครับ
เดี๋ยวฝนตกข้าม
ฝนตกครับ
เดี๋ยวมันจะเปียกหมดเนาะ
เดี๋ยวไปวัดที่ปู่บอกหน่อย
ไปเลยลูกไปดู ไปเบิ่งพญานาคเดินน้ำเด้อ พญานาคก็มั่งหลีน้ำเลย อันนี้ของอื้อนั่งหนักหน่อยเนาะอาหารมือโขกมือรากมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรง สะสมสั่งบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อหอยแข็งกันไปขั้นเฮาบ่คือจังคือกับบ่มีโอกาสจะคือ บ่มันรอดจะถือรวยหรือจังคือบุญบ่มันร้ายลูก มือได้ผู้ขาบ่พร้อมผู้ขาด้วยความจะคือพอดีตายก่อน ผู้เขาทุกข์เขาหนักเขาหอยเขาแข็งไปเขาคือเขาสะสมทางบุญไปเรื่อยๆเขาก็ได้แล้วลูกเด้อ
ครับปู
ไม่จำเป็นต้องรวยนะลูกรักการทำบุญบ่ได้เอาแต่คนรวยหรือทำบุญเอาคนใจหรือใจแล้ว
ครับปู
คนใจรักจังเฮ็ดบุญได้แล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรวยค่อยทำ มือ5 บาท 10 บาทมือ20 บาทถ้าหรือเปลือกนึงก็ได้ไม่เป็นไร อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจอยากคืออยากขาดลงจะไปหาบังคับคนเข้าใจบ่ ผู้ใดอยากคือก็ให้เขาคือไปผู้ใดบ่อยากคือก็แล้วแต่เขา ฟังด้วยหูดูด้วยตา พิจารณาด้วยใจ หูจักเมื่อเข่าก็เฮี้ยงแหละผู้ใดก็ได้ ได้ให้คนไปจูงดังคักร้ายว่ามันง่วงมันคุ้ย เฮาคือนึกพิจารณาเอาอันใดถึงควรอันใดบ่ควรเฮาก็คือเอาแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้น เราไปว่าผู้นั้นหลอกผู้นี้หลอกมันบ่มีไผหลอกไผตัวเองหลอกตัวเอง หลอกคักก็ผีมาเป็นตัวอย่างก็คนหลอกเลยเนาะ
ครับ
คนหลอกเลยเป็นตัวอย่างเขาผีหลอกเลย
ครับ
เนาะ เพราะว่าผีหลอกก็ว่าได้เป็นอันตรายเพราะคนหลอกกัน น่านะ จงพินิจพิจารณาคำเบาคำจ่าเริ่ม ก่อนถึงมือว่าจ่าอึ้งออกไปอยากให้วาจาศักดิ์สิทธิ์ เราก็ทำให้คำพูดคำจาถักถือคือลูกว่ามันล้มปากล้มข้างคือเว่าคือจาช่างผู้งานช่างผู้หนึ่งเอามาเว่ามาประจานเขา ผลสุดท้ายความทุกข์กระตกอยู่ที่เจ้าของ บาปกรรมกระตกอยู่ที่เจ้าของแล้วเราบ่มีความทุกข์มีความทุกข์กับนรกนั่นแหละเขาอื่นนรก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใครทำอะไรไว้คนนั้นก็ต้องรับอยู่ดีหนีบ่พ้นเนาะ
ปู
บาง จากกรรม ในวาระ จากวาระเสร็จนั้นก็ว่าไม่ไปโอ้
โอ้ยเสียงดีแต่ปู
แขนหักโอ้แขนหัก
ซี่จ้ะปู
น่าเห็นบางเงี้ย
ครับ
ว่าเก้าเจ็ดชูน่ะเห็นบางเงี้ย
970นี่ก็บ่ปู
แต่ย้อนเป่านะมันอกมันหัวหักลง
โอ้
บอกว่าเคลียร์เอง
99เป็น66
ออก99ก็กลัวบอก99เป็น
ระวังหู
66ว่ามันขาก็หมักเยอะเออมันคืออะไรคือเบอร์ ก็คือบอกให้พ่อบอกโตฟังนะอ๋อ
ปูบอกสอง
แม่ว่า อันนี้เอฟที่ร่วมบุญมาทางช่อง ของบักเสียเอกกับอีนักกองก้อน
วันเกิดมื้ออื่นจะปูแต่ว่าให้อวยพรก่อนค่ะปู
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday ฟังผมเขียนได้บ่ดี Happy birthday to you ของผู้ใดคือว่านางอย่าง อย่าอ่านชื่อนางนิตยาไขวารี
จ้า
ร่วมถวายร่วมสร้างกับปู่ตา1,600,000มาว่า
ครับ
จ้า ปู
ถวายหลายคน
มีติดพร้อมจ้ะ
มี1,600,000คุณเรื่องมังโลกหนึ่ง
ครับปู
มีความหมายดูดักมาก
ครับ
16,265ใช่ไหม
จ้าปู
แล้วเขาขาดเลย
ครับผม
มือติ๊กแล้วก็มือตา
265
ตาปูได้16,000มาคู่ได้300ให้มันได้อย่างนี้คือเด้
ครับผม
ต้องเข้านางบอกว่า โอ้ ถ้าตาว่าถึงมันก็คือกันนี่เรื่องเรื่องเนาะ
ครับก็คือปูก็คือ
ถวายปู่ตา16,000ไม่คุณ300คือไก่กับพ่อเพื่อน เนาะ
ครับปู
เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวพอถือแว่นให้ก็ เห็นว่ากระจาย แล้วพวกจะเกินหลายว่ากัน
ครับผม
ก็ได้น้ำกันเราลูกได้น้ำกันเนาะ
ครับ ครับปู
มือตึกมือจับของอึ้งนั่งอึ้งหลังอึ้งนั่งต้องก้อยของเรา
ครับผม
ค่ะ
อึ้งนั่งราชาของเรา นั่งน้องหนึ่งเรา บักเสีย ถอดแหวนชื่อ100แล้วก็ยืมแล้วก็แตงโม100โอ้มันคู่ได้หลายก็มึง เนาะ
ครับครับครับ
มันคู่ได้จังหวัด300คู่จ่าได้16,000หนาอีสานน้องอึ้งเนาะ
ครับปู
นางมิตรดาไขวาหรืออ่ะ ใครไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่ไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะ
สาธุ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยบุญบารมีองค์ปู่ที่พระขาวขอปู่ตา ตึงนั่งเงินกระด้าพอถึงให้รางวัลเด้อ งวดหน้าเพื่อจังคือ ให้แม่คู่หลายก็300นะลูกเด้อ
<laughs>
มันไก่กันโคตรเว้ยวางข้าง
ที่ชอบนั่งอยู่ที่ปู
มาอีขาปูจ่างอบางข้าง ปูจ่ามือหอปูขาขางอ เขาจังคือยังไม่ไปได้พอคือบอก งวดคือมาเอาจังคือเด้อ เอาไปเลยให้แม่ครูกี่บาทเข้าใจไหมพ่อจะบอกให้แม่ครู90 บาท
ให้ครู90 บาท
90 บาทปู 90 บาท
ให้แม่ครู90แล้วเด้อมาจะคือได้ครูได้ราบได้ครูได้มาเนาะโอเคนะลูกเนาะ
ครับ เออ
ให้ไปเลย90อ่ะ ได้จังสั่งนะลูกเนาะ
ครับปู
เขาใครอีกหมดยัง หมดยังอีกยังนักเนาะ
ค่ะปู ตอนแรกค่ะปู
บุญร้ายช้าเงาได้คือได้สั่งได้พระสงฆ์สั่งบุญลูกเด้อ ได้คุกน้ำโบได้โกชา ได้สั่งบุญสั่งกุศลไปเรื่อยๆนั่งก็เขียนชื่อแล้วคือบอก
ค่ะปู
เกี่ยวกับท่านปู
อย่างพ่อท่านจะพ้นตัวข้ามปีเนาะ ไปน้ำหาชื่อ จับฝนนี่หนังมัดตกได้ตกดีว่าสั่ง
ตกมาตลอดทางจะปูอยู่หอบ่ตกปูตกทุกที่
มันว่าตกมันดันถูกคนเฮีย มันก็เลยว่าตก อาทำรับมือหนึ่งวันที่14นะลูกเนาะให้ลูกให้ร้านมือโขกมือราบมือโขกมือมา
ปูว่ามาจากไหน
สำหรับอีนั่งกองกอยเอามาว่างมาจากใบจากปากความ
ค่ะ
จะพานบาง อันนี้จ้า ของอีนั่งกองกอยขอคารวะขอต่อโชคต่อราบต่อโชคต่อหมาในวันที่14พ่อจะว่ายังไง อ๋อตรงนั้นน่ะโทรศัพท์อีกแล้ว ดังอีกแล้วเขาเนี่ยฝนตกอยู่เขายังไม่ได้รับโทรศัพท์ นั่งเสียบฮัลโหลเอาเป่าเป่าเป่าฝนตก ป้าเรียกมันเป่าบ่ได้
หาหน้า
ฝนตกแห้งมาเสีย ไม่ได้ขายอีกแล้วของบาดตายอีกแล้วว่า คือความเหมือนกับขึ้นมาค่ะ เธอจังไหนวะ มองไม่เงิน ยืมมาแค่เอก บอกกับว่าท่านแค่
เพื่อนนี่บ่ได้เลยจ้ะปู่
บอก บอกมาขึ้น
นั่นก็ดอกว่าท่านหายมาที่ไหน
บอกพอใจแล้วปูมาขึ้น
ในจังไหนคือว่ายืมข้อมกันจังไหน ถ้ามันคือว่าจะให้ดอกเขา จังเลยแล้วพิทักษ์จากมันเป็นอะไร
นางเขียวพิษสัจจาแล้วมาขึ้น
ขอแก้มือมื้อนี้จ้ะปู่
เอาเจ้าคือเขาถือให้แก้มือดูเด้อ ที่ให้ดอกเพิ่มเขาไหนเอาว่ามา ขอต่อเลยว่ากัน
จ้าปู่
ต่อมือนี่ก็จะขึ้นให้ดอกว่าค่ะ ที่ให้ดอกเขาบอกแค่เพิ่มจังหวะ
19
เก้า
19 บาท
อืม
เอาว่าบอกเยอะเอา
เอาอยู่ครับปู
เขาว่าเอา เอาอะไรจะว่าโดนฝากมาถึงอยากกูหนักพ่อทั้งใจเหมือน เอามาเกี่ยงลงมาคือจังไหนเอาว่างสายว่างสายลูกเอา ตุ้ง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 เอาว่างสายเลย เขาให้เพิ่มคือเก่าเด้อ
ครับปู
ให้คือเก่าบาทมือน่ะ มือว่านดอกเขาก็ได้หายมือเขาคือว่าให้คือเก่าเข้าใจบ่
19 ครับ ครับปู
ตกลงเนาะ
ครับ
อ้าวได้กันแล้วได้กันแล้วนั่นก็พอ
จ้าปู่
ได้กินกับน้ำมะพร้าวป่ะ ได้สั่งแล้วไล่ว่านมือว่า ได้กันเคินว่า น้ำมะพร้าวคือหวาน หวานเกิดจังไรกับแดงเมืองเรื่องมือ ลูกหลานคือได้รู้หรอก น้ำมะพร้าวหวานดีขนาดนั้นลูกเนาะ อ่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระเฮงเฮงเฮง
สาธุสาธุ ครับ